สวยจริงๆ ขนาดตายไปแล้วยังสวยขนาดนี้ น่าเสียดายจัง
มีอะไรอ่ะ
เมื่อกี้ เธอจามออกมาค่ะ
อย่ามาไร้สาระนะ คนตายไปแล้วเนี่ยจะจามได้ไง
ฉันพูดจริงนะคะ ฉันไม่ได้โกหก
เพอเจอร์ รีบแต่งให้มันเสร็จได้แล้ว
ไม่ค่ะ ฉันไม่ทำแล้ว ฉันกลัว
เอ้า เฮ้ย ตายไปแล้วเนี่ย ยังสร้างปัญหาอีกนะที่รัก คุณนี่มันจริงๆเลยอ่ะ ผมคงต้องแต่งหน้าให้คุณเองแล้วสินะ ได้
คุณอุ้ย คุณอุ้ยทำอะไรครับ
เอ้า นี่แกไม่เห็นเหรอ ก็แต่งหน้าไงฮะ นี่แกมีปัญหาอะไรไอ้ขี้ข้า
คุณอุ้ยครับ ถึงท่านประธานเนี่ยจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่คุณอุ้ยควรให้เกียรติเธอนะครับ
นี่ แกมันไอ้ขี้ข้าน่ารำคาญจริงวะ
ผมเป็นเลขาครับไม่ใช่ขี้ข้า
ทำงานกินเงินเดือนเนี่ย ก็ขี้ข้าเหรอวะ
ก็ดีกว่าอยู่ไปวันๆรอขายสมบัติคนตายนะครับ
เฮ้ย นี่แกว่าใครวะ
ใครอยากรับก็รับไปครับ ผมไม่สนใจ วันนี้ผมจะมาแจ้งความประสงค์สุดท้ายของท่านประธาน
อะไรอีกวะ
ท่านประธานเขียนไว้ว่า หากท่านประธานเสียชีวิตก่อนวัยอันควร ให้เก็บร่างเอาไว้ห้ามเผาเป็นเวลา7 วัน
เพื่ออะไร
เพื่อให้ผู้เป็นสามีในปัจจุบันเนี่ยได้แสดงความรักต่อเธอเป็นครั้งสุดท้าย โดยการอยู่กับร่างของเธอ ดูแลร่างของเธอเป็นครั้งสุดท้าย7 วันครับ
ประสาทไปแล้ว ฉันไม่ทำ
จะไม่ทำก็ได้นะครับ แต่สมบัติทั้งหมดเนี่ย จะต้องยกให้มูลนิธิเด็กกำพร้า
อะไรนะ นี่น้ำว้าคิดบ้าอะไรอยู่เนี่ย ทำเรื่องแบบนี้ขึ้นมาทำไม
ท่านประธานคงอยากรู้มั้งครับ ว่าผู้ชายที่พ่อแม่ท่านประธานเนี่ยจับแต่งงานด้วยเนี่ย จะดีกับท่านประธานในวาระสุดท้ายหรือเปล่า คุณอุ้ยจะไม่ทำก็ได้นะครับ ยกสมบัติทั้งหมดให้มูลนิธิเด็กกำพร้าเนี่ยผมว่าก็ได้บุญเยอะดีนะครับ
ใครจะทำบุญก็ทำเถอะนะ แต่ฉันไม่ทำ ฉันอาจจะเอาเงิน7 วันใช่ไหม ได้7 วันก็7 วัน
ผมไปก่อนนะครับ
เอ้ยเดี๋ยว
อะไรครับคุณอุ้ย
นี่แกจะไปไหนอะ อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อนไม่ได้หรือไง
คุณอุ้ยครับ ผมจะบอกคุณอุ้ยเป็นครั้งสุดท้ายนะครับผมเนี่ยเป็นเลขาของท่านประธานและตอนนี้ ท่านประธานก็ได้จากไปแล้ว และที่ผมยังอยู่ตรงนี้ ก็เพื่อที่จะรอส่งท่านประธานเนี่ยเป็นครั้งสุดท้าย คุณอุ้ยเป็นสามีของท่านประธานน่ะ คุณอุ้ยก็ต้องดูแลท่านประธาน แล้วก็ดูแลตัวเอง เข้าใจตรงกันนะครับ ผมขอตัวละ
ใครเนี่ย มากอดฉันทำไม
เจ้าสาวของคุณไง เรายังไม่ได้เข้าเรือนหอด้วยกันเลยนะ
โอ๊ย ฉันกลัวแล้ว ออกไปเถอะนะฉันกลัวแล้ว ฉันกลัวแล้ว ออกไป
มีอะไรครับคุณอุ้ย
ผีน้ำว้าเนี่ย ผีน้ำว้ามากอดฉันเฮ้ย
คุณอุ้ยครับ ตั้งสติก่อนนะครับผีอะไรกันครับท่านประธานเนี่ยก็ยังนอนที่เดิมอ่ะ ลืมตาขึ้นมาดูก่อนสิครับ
ไม่จริงอ่ะ
ไม่มีอะไรหรอกครับ คุณอุ้ยอะ คงคิดมากไปเองอะ นอนต่อเถอะครับ
เฮ้ย แกอย่าไปนะ แก ต้องนอนที่นี่กับฉัน นี่เป็นคำสั่ง ตราบใดที่แกยังไม่ลาออกเนี่ย แกต้องทำตามที่ฉันสั่ง
โอ้ย ก็ได้ครับ แค่คืนเดียวนะครับ
เออ นอนนี่เลย
วันนี้ผมต้องเข้าบริษัทแล้วนะครับ คุณอุ้ยอยู่อ่ะ ก็ดูแลร่างท่านประธานด้วย
แกไม่ไปได้ไหมอะ อยู่เป็นเพื่อนฉันก่อน ฉันจ้างก็ได้นะนะนะ
ไม่ได้ครับคุณอุ้ย ก็ผมบอกแล้วไงครับว่าผมอยู่เป็นเพื่อนได้แค่คืนเดียวอะแล้วเมื่อคืนนี้ ก็ไม่เห็นจะมีอะไรเลยครับ ผมขอตัวนะครับ
เอ้ยอะ บ้าเอ้ย อะไรวะเนี่ย มันล่วงมาได้ไงวะเนี่ย กลัวแล้วอย่าทำฉันเลย
ไปอยู่ด้วยกันนะ ฉันเหงา
ฉันไม่ไป ฉันไม่ไปไหนทั้งนั้นแหละ
แต่แกต้องไป
น้ำว้า ฉันขอโทษนะปล่อยฉันไปเถอะฉันผิดไปแล้วอะ
ขอโทษเรื่องอะไร พูดมา
ฉันขอโทษที่เอาหุ้นของเธอไปขายอะแล้วก็หวังฮุบสมบัติเธอ
แค่นี้เหรอ
ฉันขอโทษที่ตัดสายเบรกเธอ ฉันขอโทษนะ พอดีฉันต้องจำเป็นต้องใช้เงินอะ ฉันผิดไปแล้ว อย่าเอาฉันไปเลยนะฉันกลัวแล้วอะ
ชัดทั้งภาพและเสียงนะครับคุณตำรวจ
ชัดขนาดเนี้ยติดคุกแน่นอนครับ
เฮ้ย นี่มันอะไรกันวะ
แกจบละ ไอ้เจ้าบ่าวเฮงซวย
ท่านประธานเนี่ย เก่งมากเลยนะครับเหมือนผีสุดๆผมเนี่ยขนลุกไปทั้งตัวเลย
เฮ้ย นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันวะ สวัสดีครับ คุณปีชาครับ คุณปีชายังสนใจหุ้นของภรรยาของผมอยู่ไหมครับ ได้ครับ ถ้างั้นเนี่ย นัดวันกันเลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ
นี่คุณทำอะไร
อะไร
ท่านประธานยังไม่เสียชีวิตนะครับ คุณอุ้ยไม่มีสิทธิ์มาขายหุ้นของท่านประธาน
นี่ ไม่ตายเนี่ย ก็เหมือนตายนะ
คุณพูดแบบนี้ได้ไงครับ
ทำไมจะไม่ได้ ก็น้ำว้าเนี่ย เป็นภรรยาของฉัน ทรัพย์สินของน้ำว้าเนี่ยก็คือของของฉัน นี่ แกเป็นเลขา อย่ามาสะเอะเว้ย
ภรรยางั้นเหรอครับ เข้าพิธีแต่งงานยังไม่ทันส่งตัวเข้าหอเลย ก็ดันเกิดอุบัติเหตุแปลกๆจนทำให้ท่านประธานเนี่ย ต้องมาเป็นแบบนี้
เฮ้ย ที่แกพูดอ่ะหมายความว่าไงวะ แกคิดว่าฉันเป็นคนทำหรือไงฮะ
ผมยังไม่ทันพูดสักคำเลยนะครับคุณอุ้ยอย่าร้อนตัวสิ ผมแค่คิด ว่าการที่ท่านประธานเป็นแบบนี้ แล้วคุณอุ้ยคิดจะขายทรัพย์สินของท่านประธานเนี่ย มันดูน่าเกลียดไปหน่อยนะครับ
นี่ ฉันจะทำอะไรเนี่ย มันก็เรื่องของฉันเว้ย คิดว่าฉันดูไม่ออกเหรอ ว่านายเนี่ย คิดอะไรกับน้ำว้าฮะ เป็นแค่หมารับใช้เนี่ยอย่าคิดมาเพเยอเด็ดดอกฟ้าเว้ย ลงไป
ท่านประธานครับ อย่าเป็นแบบนี้สิครับ ฟื้นขึ้นมาหน่อยได้ไหมครับ ผมรักท่านประธานนะครับ ขอแค่ผมได้เห็นหน้าท่านประธานทุกวันก็ยังดีครับ ตื่นมาเถอะนะครับ ท่านประธาน
แล้วใครว่าฉันหลับล่ะ
ท่านประธานฟื้นตั้งแต่เมื่อไหร่ครับ
เมื่อวานอะ
แล้วทำไมท่านประธานไม่ตื่นมาคุยกับคนอื่นล่ะครับ
เอ้าถ้าฉันตื่นมาคุยเนี่ยฉันจะรู้หรือเปล่าล่ะว่าใครเป็นยังไงอะ โดยเฉพาะเจ้าบ่าวของฉัน
แล้ว ท่านประธานจะเอาไงต่อครับ
ถ้าเจ้าบ่าวของฉันอยากให้ฉันตายเนี่ย ฉันก็จะตายให้ดู
คุณอุ้ยจะไม่ทำก็ได้นะครับ ยกสมบัติทั้งหมดให้มูลนิธิเด็กกำพร้าเนี่ยผมว่าก็ได้บุญเยอะดีนะครับ
ใครจะทำบุญก็ทำเถอะนะ แต่ฉันไม่ทำ ฉันอาจจะเอาเงิน7 วันใช่ไหม ได้7 วันก็7 วัน
เป็นไง ฉันเล่นเนียนปะ
เนียนอะไรล่ะครับ เมื่อกี้ช่างแต่งหน้าวิ่งหนีป่าราบเลยอะบอกว่าผีท่านประธานเนี่ยตาม
เอา ก็เล่นละเลงแป้งซะขนาดนั้นอ่ะฝุ่นเข้าจมูกฉันก็จามมาสิ
คุณอุ้ยเนี่ย ยอมอยู่กับร่างท่านประธานจริงๆด้วยครับ
ก็คงอยากได้สมบัติจนตัวสั่นนั่นแหละ คอยดูนะฉันจะหลอกให้ผมร่วงให้หมดหัวเลย
ท่านประธานครับ คนของเราเนี่ยแจ้งว่า เบรกรถส่งตัวของท่านประธานในวันแต่งงานเนี่ยมันขาด แต่ที่น่าแปลกก็คือ คุณอุ้ยเนี่ยกลับขอไปใช้รถอีกคัน บอกว่ามีงานด่วนทั้งๆที่เป็นวันแต่งงาน ผมว่ามันมีพิรุธสุดๆเลยนะครับ
ถ้าว่าที่เจ้าบ่าวของฉันเนี่ยเป็นคนผิดจริงๆ ก็จับตัวได้ไม่ยากหรอก เพราะว่า ผีเจ้าสาวสุดเฮี้ยนเนี่ย กำลังจะออกอาละวาดล่ะ
เชิญไปอึ้งต่อที่โรงพักนะครับ
เฮ้ย ปล่อยฉันเว้ย เฮ้ยเฮ้ย
สนุกไหมครับท่านประธาน
ก็ดี
งั้น เดี๋ยวผมขอตัวไปเคลียร์เรื่องคุณอุ้ยต่อที่โรงพักนะครับ
เอ้ย เดี๋ยว
ครับ
เรื่องที่นายพูดตอนที่อยู่โรงพยาบาลอะ จริงเหรอ
เรื่องอะไรเหรอครับ
เรื่องที่นายชอบฉันไง
ผมไม่ได้ชอบครับ แต่ว่าผมรักท่านประธาน
แล้ว ไม่คิดจะบอกให้รู้กันหน่อยเหรอ
ก็มันไม่ควรนี่ครับ ผมเป็นแค่ลูกจ้างอ่ะ ท่านประธานเนี่ยเป็นนายจ้าง แล้วผมเองก็ไม่ได้โลภมากหวังว่าท่านประธานจะมาชอบหรือว่ามารัก ท่านประธาน
เรียกน้ำว้าสิ
น้ำว้า
เฮ้ยพี่อาร์ตน่ารักจังเลยอะ
ลูกโป่งครับลูกโป่งไหมครับ ลูกโป่งครับ ขายลูกโป่งครับลูกโป่งครับลูกโป่งไหมครับ พี่สาวครับลูกโป่งครับ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เอาเฮ้ย เฮ้ยอย่าผู้หญิงคนนั้นน่ะ นี่มันแกล้งกันนี่หว่า เฮ้ย นี่คุณ ชนลูกโป่งผมอะลอยขึ้นฟ้าไปหมดแล้วเนี่ยดูดิ เฮ้ยนี่หัวเราะเยาะกันเหรอวะ เฮ้ยคุณอย่าหนีนะ ใช้ค่าเสียหายมันก่อนดิวะเฮ้ย คุณ อุ้ย โอ้ยไอ้พวกบ้าเล่นมือถือกันไม่สนใจคนรอบข้างเลย โอ้ย บีบไตหาพ่อหาแม่แกวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยคุณเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย ตายไหมวะเนี่ย
ไม่น่ารอดอะชนแรงอยู่นะคุณ
เด็กโดนรถชนพ่อแม่อยู่ไหนเนี่ยทำไมไม่มาดูลูกเลย
ชีต้าเข้าบ้านลูก เฮ้ย ชีต้าอยู่ไหนวะเนี่ย คุณ เห็นลูกไหมลูกอะ
อะไรของพี่เนี่ย
โอ้ยคือลูกไงลูกหายไปไหนไม่รู้
ก็อยู่กับพี่ไง
ไม่มี
งั้นก็คงเล่นลูกบอลอยู่อ่ะเดี๋ยวก็มา
โอ้ยกี้นี่คุณเป็นแม่ภาษาอะไรทำไมไม่ดูแลลูกบ้างเนี่ย
อ้าวไอพี่เบย์แล้วพี่เป็นพ่อภาษาอะไรทำไมไม่ดูลูกฮะ พี่เบย์พี่เบย์มาดูนี่เรานี่ใช่ชีตาหรือเปล่าเนี่ย
อะไร เฮ้ย ชีต้าลูกพ่อ
ชีตาลูกแม่เฮ้ยไปแล้ว
นี่คุณไลฟ์สดอยู่เหรอ
ชีต้า
ชีตาลูกแม่
ชีต้า ชีต้า
เองสองคนเองเหรอวะ ทุกคนเอ้ย พ่อแม่มันอะไม่ยอมมาดูแลลูกมัวแต่เล่นโทรศัพท์จนลูกต้องมาตายอย่างเงี้ย
เลวจริงๆเลยเกิดเป็นพ่อคนแม่คนได้ไงเนี่ย
ชีตา
ฟื้นขึ้นมาหน่อยนะลูกนะ
ชีตาลูกแม่
แม่แม่กินไอติมกัน
โชีต้าป้อนยังไงเนี่ยเลอะเทอะหมดแล้วเห็นไหม ชีต้าลูกแม่
ลูกพ่อ
พ่อคะเล่นกับชีต้าหน่อยค่ะ
ไม่เอาพ่อเล่นโทรศัพท์อยู่นู่นไปเล่นคนเดียวนู่นไปหรือไม่ก็ไปชวนแม่มาเล่นนู่น ไอ้
โอ้ยรำคาญเว้ย คือพวกแกร้องไห้ไปนะ มันก็ไม่ทำให้ลูกแกฟื้นขึ้นมาได้หรอก
ชีต้า โอ๊ย นี่ฉันฝันไปเหรอเนี่ย
หรือว่านี่จะเป็นลางบอกเหตุ
ชีต้า
ชีต้าลูกพ่อขอโทษลูก
ชีต้าแม่ก็ขอโทษนะลูก
ชีต้าลูก ต่อจากนี้ไปเนี่ยพ่อจะไม่เล่นมือถืออีกแล้วนะลูกนะ
แม่ด้วยจ้ะ
จริงนะคะ พ่อกับแม่ไม่โกหกนะ
จ้ะแม่จะเล่นกับหนูแม่จะไม่เล่นมือถืออีกแล้วจ้ะ
พ่อต้องขอโทษด้วยนะลูก ให้อภัยพ่อด้วยนะยกโทษให้พ่อด้วยนะ
เย้ หนูได้พ่อกับแม่กลับคืนมาแล้วหนูรักพ่อกับแม่ที่สุดเลยค่ะ